สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
ส่วนหนึ่งที่ถ้าผู้หญิงยังคงมีประจำเดือนอยู่เนี่ยนะคะ ช่องทางในการที่จะขับพิษออกจากร่างกายก็ยังได้เปรียบผู้ชายอยู่อีกหนึ่งช่องทางด้วยเหมือนกันนะคะคราวนี้ขอย้อนกลับไปกรณีของเด็ก
หนึ่งช่องทางใช่ครับ
เอาล่ะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีทางที่ช่วยอยู่บ้างอย่างที่อาจารย์เบิร์ตบอก
ครับ
หรือแม้บางคนบอกว่าอาจจะหมดไปแล้วเอาล่ะก็ไม่เป็นไรคราวนี้ถ้าเรามีลูกหลานที่เป็นเด็กผู้หญิง
ครับ ครับ
เราจะดูแลเขายังไงแบบที่ให้เขาเนี่ยได้มีสุขภาพภายในที่ดี
โอเค
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าหลักเกณฑ์คล้ายๆกัน
ค่ะ
นะครับ สร้างสมดุลอาหาร สร้างสมดุลชีวิตในเรื่องของกิจกรรมการเรียน เด็กทุกวันนี้เนี่ยนะฮะเรียนสัปดาห์ละเจ็ดวัน จันทร์ถึงศุกร์
อืม
กลัวเอ็นไม่ติดกลัวสอบเอ่อเข้ามหาลัยไม่ได้
ใช่ค่ะ
พาไปเรียนช่วงเช้าวันเสาร์ ช่วงบ่ายวันเสาร์
อืม
วันอาทิตย์ต้องไปเรียนดนตรีตอนบ่ายต้องไปออกกำลังกาย
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้จะอยู่ในภาวะที่ถูกตีกรอบทั้งชีวิต ดังนั้นเขาจะไม่ได้มีโอกาสพักผ่อนรีแลกซ์ไม่มีโอกาสความคิดสร้างสรรค์ไม่มีโอกาสเจอเพื่อนไม่มีโอกาสต่างๆ ตรงนี้ผมว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้ชีวิตตึงเกินไป
อืม
นะครับ ลองคิดดูว่าท่านปรารถนาจะให้เขาได้ดี แต่การที่ท่านทำให้เขาตึงขนาดนี้มันจะมีผลกระทบต่อภายในของเขา แล้ววันหนึ่งพอพ่อแม่จากไปเด็กจะต้องทุกข์ทรมานกับสิ่งที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้
อืม ค่ะ
โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นในเรื่องของพฤติกรรมชีวิตมาก่อน
อืม
ส่วนที่สองเรื่องอาหารการกินนะครับ แน่นอนละทุกคนพูดได้อาหารมีห้าหมู่
อืม
แต่ตอนนี้ทุกคนทานอาหารอยู่หมู่เดียวคือหมู่ตามใจฉัน หมู่ไร้ทางเลือก
ค่ะ
นึกอะไรไม่ออกก็สั่งอาหารเดิมๆกิน มันไม่เกิดความหลากหลายนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ควรจะต้องดูแลเรื่องอาหารให้มันถูกต้อง
ค่ะ
หรืออาหารชนิดไหนให้ฮอร์โมนชนิดไหน
สมควรกับวัย อืมอ่าเนี่ย
อื
หรืออาหารอะไรที่จะมีองค์ประกอบในการสร้างฮอร์โมนอะไร
ม ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นต้นนะครับ
อืมค่ะ
อืม นะฮะ
แต่ปัญหาทุกวันนี้คือค่านิยม
ครับ
ความสะดวกสบาย อะไรก็ได้ที่มัน มันง่ายแล้วกินเร็ว อาหารฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายเนี่ยนะคะที่บอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่แต่เฉพาะมีฮอร์โมนเท่านั้น อาจารย์เคยบอกว่าพวกยาปฏิชีวนะที่
โห
มี
ผ่านมาทาง
ตัวดีเลย
ผลด้วย
พวกสัตว์ต่างๆเหล่านี้ด้วย
ตัวดีเลยใช่ครับ
ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คราวนี้ มันยังคงมีปัญหาอีกหลายอย่างที่ผู้หญิงก็ไม่อยากพูด ผู้หญิงก็ไม่อยากคุย
อือฮึ
อารมณ์เปลี่ยนแปลง อารมณ์แปรปรวนเหล่านี้เนี่ย
อือฮึ
ผู้ชายควรจะเข้าใจเขายังไงคะ
<laughs> เรื่องนี้ถามผู้ชายเป็นสิ่งที่ผู้ชายตอบยาก
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผมว่าคุณเบิร์ตลองเล่าให้ฟังดีกว่าว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงและผู้หญิงไม่ได้บอกเนี่ยมีจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์และเรื่องอะไรบ้างเพื่อให้ผู้ชายเข้าใจอ่ะ
เออ ค่ะ
โอเค ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผู้ชายไม่ใช่ไม่เข้าใจ แต่ผู้ชายเลือกที่จะเข้าใจ ลองดูประเด็นนี้ก่อน คนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยพอมันเกิดภาวะความเคยชิน เราจะเรียกร้อง จะเรียกร้องทำไมเธอไม่เป็นงั้นทำไมเธอไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าผู้ชายต้องการจะเข้าใจเนี่ยให้สังเกต สังเกต
อืม
ภรรยา
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับทำทำวิทยานิพนธ์ที่ทำวิจัยก็ได้นะฮะ พฤติกรรมภรรยาเป็นไงบ้าง
อืม
พูดคุยดีๆอารมณ์เปลี่ยน อารมณ์เปลี่ยนแปลกๆนะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บระหว่างเอ่อโอเคเข้านอนกันจับเนื้อจับตัวหันหลังตลอดหันหลังตลอดเขาไม่มีความรู้สึก
อืม ค่ะ
โอเค วันไหนที่จะเริ่มมีเพศสัมพันธ์กัน ช่องคลอดผู้หญิงแห้งมาก
อืม
อย่าพยายามฝืนเขา
ค่ะ
เพราะคุณกำลังทำร้ายเขา ดูดีๆนะฮะ ผู้ชายต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ผู้หญิงไม่พร้อม
อืม
ช่องคลอดแห้ง
ค่ะ
ผู้ชายก็พยายามจะปลุกเร้าเพื่อผู้หญิงช่องคลอดแห้ง ผู้ชายพยายามจะสอดใส่ นั่นคือการทำให้เกิดการเสียดสีและเกิดบาดแผลในช่องคลอด
อ๋อ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เสียดสีและเกิดบาดแผลในช่องคลอด จะทำให้เกิดการภาวะติดเชื้อ
ค่ะ
และถ้าโชคร้ายไปติดเชื้อที่เกี่ยวกับพวก เอช พี วี
อืม
นั่นคือที่มาของมะเร็งปากมดลูกอีกแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นถึงบอกว่าเมื่อผู้ชายสังเกตพฤติกรรมของภรรยาตัวเองนะฮะสังเกตพฤติกรรมของตัวเอง
ค่ะ
บางวันเนี่ยอาจจะเธอไปตรวจสุขภาพกันไหม
อืม
นะไปตรวจสุขภาพกันไหมตรวจสุขภาพประจำปีเลยก็ได้แล้วก็หนึ่งในนั้นกระซิบกับทางโปรแกรมที่จะตรวจสุขภาพลองเช็คปริมาณฮอร์โมนดูสิ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งว่าเออฮอร์โมนไม่สมดุลเพราะหลังจากตรวจสุขภาพแล้วเนี่ยต้องเข้าไปพบหมอ
อืม
consult หมอก็จะมีโอกาสได้คุยต้องเรียนอย่างนี้ฮะคนใกล้ตัวคนใกล้วัดไม่เข้าวัดใกล้บ้านคนใกล้ตัวเชื่อยากเสมอ
ค่ะ ใช่
สามีพูดอะไรไปภรรยาไม่เชื่อหรอกครับ
<chuckles> ค่ะ
ดังนั้นวิธีการถ้าภรรยารักสามีมากนะฮะหาแนวทางและยืมแรงหมอเป็นคนพูดให้
อืม อ๋อ ค่ะ
จะง่ายกว่าหรือนี่บอกต้องอยู่กันแบบเข้าใจ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะฮะอยู่แบบเข้าใจแต่ก็นั่นอีกแหละครับคือทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากกายภาพ เรื่องของภายนอกอาจจะมาช่วยได้ระดับหนึ่งผู้ชายจะทำดีแค่ไหนก็ตามบางทีผู้หญิงตอบรับไม่ไหวเพราะอะไรอารมณ์ภายในเขาไม่ได้
อืม ค่ะ
นะอันนั้นต้องต้องจับมือกันแล้วยอมรับกันก่อน
อืม
แล้วมีอะไรที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็น
ค่ะ
แต่ว่าเขานึกว่าเขาเป็นคนเดียวจริงๆเป็นกันเยอะมาก เช่นอะไรบ้างครับ
อ๋อ
เอาง่ายๆเลยฮะในเรื่องของตัว การติดเชื้อในช่องคลอด
ครับ
การติดเชื้อในช่องคลอดถามอย่างนี้ครับคิดว่าผู้หญิงกลุ่มไหนถ้าผมแบ่งเป็นสามกลุ่มนะฮะ แม่ชี นะครับคนทำงาน
อืม
แล้วก็ผู้หญิงขายบริการคิดว่าคนกลุ่มไหนติดเชื้อในช่องคลอดเยอะพวกเชื้อราพวกเชื้อ
อืม
ไทโครโมนัสคิดว่าคนกลุ่มไหนติดเชื้อเยอะที่สุด
ก็น่าจะเป็นผู้หญิง
คนมักจะคิด
บริการ
เออ คนมักจะคิดใช่ค่ะ
ขายบริการเนาะ
ครับ
คนส่วนใหญ่คิดอย่างนี้แต่จริงๆจากการวิจัยของเราที่เราทำมาในต่างประเทศและในเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ
ผู้หญิงที่มีเชื้อในช่องคลอดติดเชื้อง่ายติดเชื้อเยอะเนี่ยส่วนใหญ่ในผู้หญิงกลุ่มแม่ชีและผู้หญิงทำงาน
อืม
เป็นเรื่องแปลกนะฮะ ถามว่าเพราะอะไร
<chuckles>
เพราะคนกลุ่มนี้เขารู้สึกเขาไม่เกิดภาวะสุ่มเสี่ยงในชีวิต
อืม
ฉันไม่ต้องดูแลอะไรเยอะฉันทำงานฉันกลับบ้านฉันไม่ได้ไปเหลวไหลที่ไหน
ค่ะ
แม่ชีก็อยู่แต่ในวัดทำจิตทำใจสงบไม่ได้อะไร
อืม ค่ะ
ผู้หญิงทำงานฉันมีสามีแล้วฉันไม่ได้ไปยุ่งกับใครฉันระหว่างที่ฉันมีเพศสัมพันธ์ฉันก็ไม่ต้องใช้ถุงยางเพราะฉันแต่งงานแล้ว
ค่ะ
นะคือกระบวนการคิดอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดการที่ไม่ดูแล และบางครั้งเนี่ยเป็นการติดเชื้อแล้วเชื้อมันอยู่ข้างใน
อืม
ทำไมผู้หญิงทุกวันนี้ตกขาวเยอะ
ค่ะ
และตกขาวไม่ยอมบอกด้วยเพราะรู้สึกอาย แต่ถามว่าผู้หญิงต้องมีตกขาวไหมต้องมีครับ แต่ตกขาวต้องใส
ค่ะ
ไม่มีสีและไม่มีกลิ่น
ให้เหมือนแป้งเปียกที่ใสๆค่ะค่ะ
เหมือน ถ้าอ่าเหมือนใสๆอย่างนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าทุกวันนี้พอมันมีตกขาวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอายไม่กล้าบอกเพื่อนเพราะเพื่อนกลัวจะว่าสกปรก
ค่ะ อืม อืม
จริงๆไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ในระบบช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยมันมีเชื้อโดยธรรมชาติอยู่แล้วเขาเรียกฟลอรา มันมีทั้งแบคทีเรีย มีทั้งจุลินทรีย์
ไมโครฟลอรา
ไมโครฟลอราใช่ไหมฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันมันก็มีไอ้พวกเชื้อราแฝงอยู่ มันเป็นธรรมชาติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สมดุลมันเสีย
ค่ะ
เช่นกินยาปฏิชีวนะแล้ว
อืม
อืม
แบคทีเรียชนิดดีตายหมด
ค่ะ
ยีสต์หรือเชื้อราจะเจริญเติบโตก็เป็น
อืม
อ่า
เชื้อราในช่องคลอด
ค่ะ
ช่องคลอดแล้วก็ติดเชื้อเห็นไหมฮะ
อืม
บางทีมันมองไม่เห็นนะครับแต่เกิดจากพฤติกรรมเราเอง
อืม
แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นะ ของผู้หญิง
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องการติดเชื้อในช่องคลอด โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว
แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์บันเทพบอกว่า สงสัยเราคงเป็นคนเดียวอะคนอื่นก็คงไม่เป็นหรอก ไม่กล้าไปหาหมอ เดี๋ยวหมอหาว่าไปมีเพศสัมพันธ์อะไรกับใครมาหรือเปล่า
เช่นนะ คุณรัติกร เช่นสมมุติว่าคนกินยาปฏิชีวนะ
ค่ะ
แล้วแบคทีเรียชนิดดีเนี่ย ตายไป
อืม
เชื้อราเจริญเติบโตมากกว่าก็เป็นเชื้อรา
ค่ะ
ใช่
ในช่องคลอด
อืม
อืม
ปากก็ได้ในลำไส้ก็ได้
อืมอืม
ค่ะ
ได้หมดเลยนะครับเพียงแค่ขาดความสมดุล
อืม อืม
หรือเราไม่เข้าใจเช่น เชื้อยีสต์เนี่ยชอบเจริญเติบโตในแป้งและน้ำตาล
ค่ะ
อืม
เรากินน้ำตาลเยอะ
อืม
มันก็เจริญ
อืม
ชอบเลย
เติบโตมาก
อืม
ใช่
อันนี้คือคือสิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
แต่พอมาปรากฏทีนึงมันกลายเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ตัวแล้ว
ใช่
นะครับ
อืมค่ะ
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะครับผู้ชายก็เป็นได้ลำไส้ติดเชื้อรา
ยัง
อืม
มีเชื้อยีสต์มากในช่องปากบ้างในผู้หญิงก็มีช่องคลอดได้
ค่ะ
ใช่
คือมันขึ้นอยู่กับว่าจะไปติดเชื้อตรงบริเวณไหน แต่พอดีว่าถ้าหากไปเป็นตรงบริเวณช่องคลอดหรือว่าเป็นอวัยวะภายในที่เป็นอวัยวะเพศของผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะพูดไม่ได้และบอกใครไม่ได้แถมยังบางที
ใช่ ครับ เขาก็จะพูดไม่ได้ ใช่ ซื้อยาเอง
รักษาผิดทางใช่ค่ะกำลังจะบอกว่าจะไปร้านขายยาเองด้วยค่ะ
นี่แหละตัวเนี้ย ปัญหาเลยฮะ คือเชื้อแต่ละประเภทเนี่ย ยาที่ให้เนี่ยนะฮะ มันถูกดีไซน์มาจำเพาะเจาะจง
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยาเหน็บหาซื้อง่าย ถูกไหมครับ
ค่ะ
ผู้หญิงไม่รู้เราตัวเองติดเชื้ออะไร แต่รู้ว่ามีตกขาวก็ซื้อยาเหน็บแบบครอบจักรวาลมาใช้ไว้ก่อน
อืม
นั้นระหว่างที่เหน็บยาเนี่ย ตัวยามันเลือกไม่ได้หรอกฮะว่าอะไรคือ
ค่ะ
แบคทีเรียที่ดีกับเรา
ค่ะ
จุลินทรีย์ที่ดีกับเรา หรืออะไรที่เป็นโทษกับเรา
ค่ะ
ดังนั้นการที่ยาทำยาจะทำทุกอย่าง
อืมค่ะ
ทำลายทุกอย่าง
ค่ะ
ยิ่งทำให้สูญเสียภาวะสมดุลเข้าไปอีก
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะ
ถึงถึงว่าบางทีที่เราเห็นเขาโฆษณาว่ายาเนี่ยสำหรับผู้ที่ติดเชื้อราตึ๊ดๆๆเขาจะมีชื่อชื่อเชื้อราระบุให้อ๋อค่ะ
อ่าระบุเลยใช่ ใช่ใช่ แล้วที่น่าน่าน่าสนใจเรื่องหนึ่งครับ คือผู้หญิงติดเชื้อ
ค่ะ
ผู้หญิงติดเชื้อไม่รู้มีเพศสัมพันธ์กับสามี
อืม
สามีก็มีเชื้อแฝงไว้ ผู้หญิงนี้หายไปแล้ว วันคืนดีกลับมานอนกับสามีเชื้อกลับมาอีก ก็กลายเป็นวัฏจักรวงจรอยู่อย่างนั้น
อ๋อ
ไม่หายสักที
ค่ะ
ไม่หายสักที
อืม ค่ะ
เห็นไหมฮะ <laughs> มันมันเป็นเรื่องในครอบครัวที่ต้องดูแลสองคนสามีภรรยาต้องเข้าใจกัน
ค่ะ
ต้องเข้าใจกันทำไมถึงได้บอกว่าเอายกตัวอย่างง่ายๆเลย ผู้ชายส่วนใหญ่เวลาเข้าห้องน้ำ นะฮะดูปฏิกิริยาผู้ชายนะฮะเข้าห้องน้ำทำธุระในห้องน้ำเสร็จปุ๊บนิ้วไปกด
อืม อืม ค่ะ
นิ้วไปกดนะฮะไอ้ก่อนที่จะกดนิ้วเนี่ยคือเก็บ ของสงวนตัวเองลงไปแล้ว
อืม
นะนั้นติดที่ติดมาของสงวนตัวเองไม่รู้ว่าคืออะไรนะกดตรงนี้เข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ไปล้างมือ
อืม
ออกไป บางคนกดเสร็จปุ๊บ
มาเก็บ
มาเก็บ แล้วก็ออกไปโดยไม่ได้ล้างมือ
อืม
ไอ้ตัวที่กดนี้คือตัวแพร่เชื้อ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเก็บไปที่นี่ แล้วตัวเองกลับไปบ้านอยู่กับภรรยา
ค่ะ ไปแพร่เชื้อต่ออืม
พาไปหาภรรยาที่บ้าน เห็นไหมคือการติดเชื้อพวกนี้มันติดง่ายมาก
ค่ะ
มันติดง่ายๆเคยเห็นตามห้องน้ำสาธารณะตามห้างสรรพสินค้าแม่บ้านเขาล้างห้องน้ำไหมครับ ไปสังเกตดูดีๆนะฮะ
ครับ
แม่บ้านเขาจะใส่ถุงมือ
ค่ะ
เอานั่นลงไปเช็ดในโถ
อืม
หลังจากนั้นแม่บ้านก็จะมาล้างที่อ่าง
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอามาเช็ด บนก๊อกน้ำ
อืม ค่ะ
คุณเอาของสกปรกจากบนเนี้ยมาอยู่บนก๊อกน้ำคือคือแม่บ้านทำง่ายๆ
อื ม เหมือนจะสะอาดนะคะ
เหมือนมันมันดูมันดูสะอาดเลยฮะ
<chuckles> ดูเหมือนสะอาด ค่ะ
มันดูสะอาดเลย
ค่ะ
แต่อะไรมันอยู่บนนั้น
เดี๋ยวคนนี้เราจะไปเข้าห้องน้ำสาธารณะเราเป็นกังวลมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าก็ควรจะต้องดูแลทั้งก่อนใช้และหลังใช้ก็คือไม่ไปเอาเชื้อมา
รวมถึงสุภาพสตรีในการใช้ ใช้ห้องน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ
ห้องน้ำด้วย ครับ
อ๋อค่ะ
ต้องตรงนี้ผู้หญิงปกติเนี่ยเราชอบบอกว่าเสร็จภารกิจแล้วล้างมือแล้วออกจากห้องน้ำแต่ผมอยากจะแนะนำสุภาพสตรีท่านควรจะต้องล้างก่อนและหลัง
อืม
เพราะนึกถึงพฤติกรรมเราฮะเข้าห้องน้ำเปิดประตู
ค่ะ
นะเปิดประตูเอาออกทำภารกิจนะฮะเสร็จปุ๊บเรียบร้อยจะใช่เลยร้อยแล้วก็เปิดประตูแล้วออกมา ระหว่างที่ท่านเปิดประตูเข้าห้องน้ำท่านทำภารกิจของท่านอยู่นะมือท่านอาจจะสัมผัสน้องสาว
อืม
แล้วลูกบิดที่ประตูล่ะ
ค่ะ
คนที่แล้วเขาเป็นอะไรไว้บ้าง
เขาฝากไว้ <chuckles> ค่ะ
ถูกไหมฮะคนที่แล้วเอาเป็นอะไรไว้บ้างแล้วกระดาษทิชชู่ทุกวันนี้เป็นกระดาษทิชชู่ที่ไม่เหมาะกับการใช้ในการซับพื้นที่ตรงนั้นเพราะมันเป็นขุยมันเป็นยุ่ย
อืม ค่ะ อืม
แล้วบางทีท่านมองไม่เห็นพอท่านมองไม่เห็นปุ๊บมันกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้ออีก
ค่ะ
นะฮะแล้วสุภาพสตรีบางคนมีภาวะเบาหวาน
อืม
น้ำตาลมันรั่วมาทางปัสสาวะ
ค่ะ
มันก็เป็นอาหารที่ดีเหมือนที่อาจารย์ปานเทพบอก
อืม
กับพวกยีสต์อีก
ค่ะ
นะคือถึงได้บอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะโดยที่เรามองไม่เห็นแล้วมันก็แฝงอยู่ข้างในเราแล้วทำไมผมถึงได้บอกว่าแล้วผู้หญิงที่
อืม ค่ะ
มีอาชีพด้านนั้นทำไมมีปัญหาน้อยเขามีปัญหาไม่เหมือนเรา มีปัญหาไม่เหมือนเราดูนะฮะเขาอาจจะใช้ช่องคลอดเขาเยอะแต่ทุกครั้งที่เขาใช้เขาใช้ถุงยางอนามัย
อืม
และทุกครั้งที่เขาใช้เขาล้าง เขาล้าง
ค่ะ
แล้วคนกลุ่มนี้ล้างเยอะมาก ล้างจนผิดปกติเลย
ดูแลอย่างดี
ดูแลดีเกินไป
อ๋อค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ติดเชื้อเพราะสะอาดเกินไป
โอ้
<laughs> ไม่เหมือนกันนะ
<chuckles> ค่ะ
ติดเชื้อเพราะเพราะว่าเขาทำซะจนสะอาดเลยถึงได้บอกว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยพยายามรณรงค์เยอะนะฮะเรื่องน้ำยาล้างช่องคลอด
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำยาอนามัย
อืม
อย่าเข้าไปยุ่งกับมันเลยครับ
ทำไมครับ
ค่ะ
คือคือในนั้นมันมีสมดุลของมันอาจารย์
เช่นสมดุลกรดด่าง
อ
มันมีสมดุลกรดืด่างของมันค่าพี
ม ค่ะค่ะ
เอช มันต้องสมดุลมันมีทั้งแบคทีเรียจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มันก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นี่แหละมันจะเป็นคนคอยดูแลให้เราอยู่แล้ว
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามไปล้างมัน
ค่ะ
คุณไม่คุณไม่พยายามให้ธรรมชาติมันทำงานแต่คุณไปช่วยมัน
ค่ะ
ช่วยซะจนไอ้กรดด่างมันหาย
อืม
พอกรดด่างมันหายฉันก็สะอาดฉันก็ล้างแล้วทำไมฉันยังมีตกขาวทำไมฉันยังมีกลิ่นอยู่ละแก ก็ก็เพราะสะอาดเกินไป
ค่ะ
เห็นไหมครับ
ปัญหาอยู่ที่ความไม่สมดุล มันเกิดความไม่สมดุลเกิด่ขึ้นนะคะ
อ่าใช ใช่ใช่
ไม่ว่าจะทั้งเรื่องฮอร์โมนจนกระทั่งมาถึงการดูแลความสะอาดด้วยเหมือนกัน วันนี้หมดเวลาค่ะ แต่เดี๋ยวโอกาสหน้าเราได้คุยกันอีก
ครับ
ยิ่งคุยก็ยิ่งสนุก เพราะบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่กล้าคุยกับใคร
ใช่ครับ
บางเรื่องเราก็ไม่กล้าถามกับใครแม้แต่หมอก็ไม่กล้าคุย
ซึ่งก็คงมีอีกเยอะนะครับ
ภรรยายังไม่ค่อยกล้าคุยกับผมเลยเรื่องนี้
ใช่ค่ะ <laughs> เห็นไหมคะมันมีตัวอย่างเอาละค่ะ
ครับ
หมดเวลานะคะสำหรับในวันนี้นะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับครับ
ค่ะลาไปก่อนค่ะ
มากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย
น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต ตรวจสุขภาพโดยไม่ต้องอดน้ำอดอาหารกับ Manager Lab Center แล้วคุณจะรู้ว่าเลือดหนึ่งหยดก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้